อ่ะพี่ออยลุกก่อน ลุกฝั่งนู้นดูฝั่งนู้น อ่ะ ก็ วิธีการยกนะ พี่ออยลองดูก่อนว่าของตัวเองอ่ะจักรมีตรงนี้ไหม เพราะว่าถ้าเป็นจักรเก่าอ่ะอันไม่แน่ใจว่ามันยังจะมีป่ะ
พี่จักไม้ซิงเกอร์
มันมีตัวนี้อยู่หรือเปล่าลองดูก่อนเพราะว่าจักรอ่ะมันจะต้องไปพิงตรงนั้น
ไม่แน่ใจ
พอถ้าเกิด
พิงได้
มันหลุดออกไปปุ๊บจักรไม่มีที่พิงมันจะหงายท้อง
พิงได้ของพี่
โอเคนะ พอเราเช็คตัวนั้นเรียบร้อยเสร็จแล้วเอามือดันคือจักรเนี่ยมันจะไม่มีตัวล็อกใดๆเลย จักรมันจะไม่ได้ล็อกเอามือดันแบบนี้ได้เลย มันจะหนักหน่อย ดันแล้วก็ให้มันพิง ไปแบบนี้เลย นี่แล้วก็เช็คดูน้ำมันจักรมาดูใกล้ๆค่ะมองเห็นไหม นี่
เห็นจ้ะ
นี่จ้ะ
น้ำมัน
นี่เห็นปะเห็นคำว่า high กับ low ไหม คืออย่าให้
อืม โล
คืออย่าให้มันเกินไอ้เส้น high เนี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันอาจจะท่วมได้คือให้มันอยู่แค่ประมาณเท่านี้
อืม อืม
อย่าให้มันเกินเส้นหรือว่าอย่าให้มันเกินเส้น high
ล่างโล
อย่าให้มันต่ำกว่าคำว่า low แล้วก็เช็คดูว่าน้ำมันเนี่ยสีมันเปลี่ยนหรือยัง
อืม
ถ้าเกิดว่าดูแล้วยังเป็นสีใสๆยังใช้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดน้ำมันแบบพอเราใช้ไปนานๆเนี้ย
สีเหลือง
หรือว่าเราไม่เคยเปลี่ยนเลยมันจะเป็นสีเหลือง คือ
แบบนั้นเลย
ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนปุ๊บอะ มันมีไขควงอยู่ตรงนี้ไหม อ๋อนี่ พี่ออยเห็นน็อตตัวนี้ไหม
อืมเห็น
น็อตตัวเนี้ย คือเราอะบ
อืม
ิดทวนเข็มนาฬิกา บิดซ้ายนั่นแหละเพื่อที่จะล็อกเพื่อที่จะคลายล็อกตรงเนี้ยพอเราคลายล็อกตรงนี้เสร็จปุ๊บพอเราเปิดมาปุ๊บข้างล่างมันจะมีรูอยู่ นี่เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้อยู่
อืม
เนี่ยแหละก็คือพอเราอะค่ะคลายตรงนี้เสร็จปุ๊บนะแล้วไอ้นี่ออกมาปุ๊บมันจะมีรูอยู่น้ำมันมันก็จะลง แต่ถ้าเกิดว่าเราคลายแล้วมันเราคลายไม่ออกมันดึงไม่ได้อย่างอันอะอันนี้มันแน่นมากอันก็ดึงไม่ออกเหมือนกันตอนที่อันถ่ายอันก็ใช้วิธีการตักเลย
อืม
ใช้วิธีการตักใช้แบบตักแมนนวลนี่แหละตักออกตักออกแล้วก็เอาทิชชู่ซับเช็ดพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน
อืม
แค่นั้นแล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไป
เทใส่ใช่ไหม
เทใส่เลยธรรมดานี่แหละจ้ะ
ต้องน้ำมันซิงเกอร์หรือว่าน้ำมันอะไร
น้ำมันจักรนี่แหละ
อ๋อ
น้ำมันสำหรับจักรเย็บผ้าเลยพี่ออยซื้อแบบที่เป็น
อืม แกลลอน
เป็นแกลลอนเลย เป็นแกลลอนมาเลย เพราะว่าเราก็จะต้องใช้ไปเรื่อยๆอยู่แล้วมันไม่เสียอยู่แล้วซื้อมาก็ใช้ได้ตลอด
อืม
โอเคเนาะก็เท่านี้พอหลังจากที่เติมอะไรทุกอย่างเสร็จเราก็ ยกปิด อึ๊บ นี่แค่นี้จบ ประมาณนี้